สวัสดีครับแนะนำตัวก่อนเลยพี่ชื่อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณจะมาขาย
ฮะ
อ่ะสำหรับเด็กๆคนไหนนะลูกที่เข้าไปฐาน6แล้วเน่าก็จะวันนี้เราจะมาลุกแบบสวยซอฟใส
เป็นสิ่งที่เรียกว่าทศนิยม 3จำได้ไหม3เป็น 2.3 ลักษณะการเขียนเราจะเขียนแบบนี้ว่าเขาจะมาลิงก์กับเรื่องเซตเสมอถ้าเป็นการหาค่าคำตอบ ไม่ยากเลยครับน้องๆอันนี้ intersect กัน choice ข้อแรกบอกว่า intersect กัน ฝั่งนี้หมดแล้วสำหรับ A intersect B เอาใครจะตอบก่อนนะ รับน้ำมะพร้าวไปหนึ่งนะครับไม่ได้ล้างหน้าหนึ่งข้อต่อไป ข้อ 4 A intersect B มีค่าน้อยที่สุดคือ-4เลือกน้องคนนี้มาตอบกันชื่ออะไรนะครับ
นะคะ สอนน้องๆได้นะคะสอนถูกสอนผิดก็สอนตัวหนึ่งมีตัวอื่นมาคูณแปลว่าตัวหลังเนี้ยมันจะต้องมีค่ามากกว่าใช่หรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นเรามีก้อนสี่เหลี่ยมอยู่สองก้อนสองจัดลูกอยากได้ตัวหนึ่งเป็น2กำลัง9ทำไง 60มุม B ของเราเป็น6 6มันคืออะไร6มันลบ1กำลัง2ละวันเห็นไหมโอเน็ตไม่ได้ยากแต่ว่าพลาดง่าย อ่ะ มันคือรู้ถ้าเรามีเฉพาะตัวนี้ถ้าเรามีเฉพาะ3กำลัง14หรือ3กำลัง12เนี่ย ตัวไหนมากกว่ากันลูกระหว่าง3กำลัง14กับ3กำลัง12
ณป่าแห่งพิศวง ห้าทหารสาว ได้รับภารกิจให้มากู้เมือง โคโค่แลนด์ต่อไปนี้ขอพบกับพวกนางได้เลย
อ่านข้าขอได้หรือไม่
ว่าสั้นไม่ได้หรอกมาเอาดิ
ข้าขอถ้าเจ้าไม่ให้ข้าคงต้องใช้กำลัง
ช่วยด้วยช่วยกันด้วย
น้องคะต้อง present นะบุรีโคโค่ค่ะ เยอะที่เยอะนิดนึง มาแล้วค่ะ ไม่ตายใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ไม่รู้จะมองผมหรือมองเอว
ขออีกรอบข้างหลังมองไม่เห็นเลยใช่ไหมข้างหลังมองไม่เห็นขออีกรอบ มองไม่เห็นขออีกรอบค่ะ ขอล้วงลึกๆเลยค่ะล้วงลึกๆ โอ้เรื่องผู้ชายพักก่อนนะคะเรื่องผู้ชายพักก่อน พักก่อนนะคะ ก็เต้นกันเหนื่อย เราก็อยากจะทานน้ำที่มีคุณภาพ น้ำอะไรเหรอคะ
ตาลสดค่ะ
มา อ่ะ present เลยค่ะ present เลยค่ะ
หนังสือ
ยังไม่ค่ะ
แม่ใจเย็นค่ะ
ขายเสร็จแล้วค่ะอ่ะยัง
มาซื้อกันเยอะๆนะครับ
เออข้อที่สองเหรออยากได้ความฉลาดอ่ะจะต้องทำยังไงดีอ่ะ
ท่านจงไปค่ายบันไดสู่ประตูเหลืองแดงครั้งที่ 8
ปรบมือสิครับปรบมือ ปรบมือค่ะปรบมือ ไอ้ดียังไงก็ต้องดี โอ๊ยมึงเคยเห็นอีนี่ไหม อีโคโค่อีอะไรนะอีอะไรนะที่มันอีพอยที่มันเอาหน้าปากซอยน่ะ ทำไม เขาบอกว่าน้ำมะพร้าวมันดีดียังไงกันเชียว
นี่ลองเอาไปกินดูดิ จะได้มีปากบ้าง
ไหนไหนไหน โอ๊ย จากกับปฏิหาร ใช่เหรอ เนี่ยเหรอมาริโอโคแพ็กเกจจิ้งเขาสวยเขาเลิศเนาะขายกันกี่บาทเชียวโอ๊ย มา น้ำมะพร้าวเนี่ยเหรอจะลองแดกดูซิสมชื่อขนาดไหนเชียว
หิวแหละ
ยังไม่สู้เลย พี่เลี้ยงลาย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 เบามาก คราวนี้ไม่สนใจลายเลย
มีคนคอมจังหวะค่ะ
ตำแหน่งเดิมเลยตำแหน่งเดิมบิดเหมือนเดิม
นะคะ
ผีเสื้อ
อันนี้ผีเสื้อยักษ์นะคะ อันนี้ผีเสื้อเป็นโรค
งวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เลขที่ออก 178607
นักเรียนนะครับพี่ๆนักศึกษานะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของท่านหัวหน้าสาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิตินะครับ อาจารย์ดรบุญแป้นสุวรรณนะครับก็ ทางสาขาวิชานะครับก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้มาจัดค่ายบันไดแล้วก็ คิดว่าการจัดโครงการครั้งนี้ก็คือถือว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์แล้ว แล้วก็ดูจากผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็สตาฟนะครับก็ดีนะครับ
ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ ให้ความสนใจที่จะมา ทำกิจกรรมให้กับน้องๆนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ตั้งใจทำค่ายแล้วก็ขอขอบคุณน้ องๆที่ยอมเสียสละเวลามาเข้าร่วมค่ายกับพี่นะคะ ก็ขอให้น้องๆเก็บประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำที่ดีตลอด2วันนี้นะคะ ไว้ใน หัวใจของน้องๆทุกคนนะคะ หวังว่าเราจะเจอกันที่มทนะคะ ขอบคุณค่ะ